อาจารย์จะเอาตามนี้แล้วกันเนาะ
อาจารย์จะเอาตามอ๋อ
เอาตามไงดีอะ
หนูว่าตามนี้ไหม
อ่ะตามนี้ก็ได้อ่ะ ด้านหน้ามันอยู่เล่มนี้เนาะ อ่ะปกติถ้าเราเห็น
มันของกลุ่มอื่นนะ
อีก้อนทาลามัสอ่ะมันจะยึดติดด้วยสองข้างด้วย
คือสิ่งนี้
massa intermedia หรืออ่ะสีแดงนี่แหละหรือ
แม
Thalamic adhesion
เออ
Interthalamic adhesion
Interthalamic adhesion
คราวนี้
Interthalamic adhesion
ตำแหน่งที่มันจะหุ้มมันจะมีสองส่วน ส่วนแรกที่เป็น Y shape อ่ะ internal ก่อนก็ได้
Internal medullary
internal medullary lamina
Internal medullary
ข้างนอกจะเป็น external medullary lamina โอเคอ่ะ checklist ไปแล้วสองข้อ ต่อไปอันที่สาม massa intermedia อ่ะไปแล้วอย่างที่สามอ่ะตาม
ไปแล้ว
checklist เอาไว้ได้หมด
แล้วก็เป็น thalamic nucleus
อ่ะต่อไปนิวเคลียสเริ่มยากแล้วนิวเคลียสปกติถ้าเราแบ่ง
ก็คือทั้งหมดนี่
แบ่งเป็นสามกลุ่ม
ใช่ใช่มันจะแบ่งก่อนข้างหน้า
anterior medial
medial lateral อ่ะคราวนี้
lateral
anterior จะง่ายหน่อย anterior มัน
โอ้อันนี้คืออาจารย์เตรียมมาเหรอ
อ่ะใช่อาจารย์นั่งเรียนเมื่อเช้านั่งเรียนไปกับเรานี่แหละ
โอ้
อ่ะเหมือนกัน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 
อลังการงานสร้าง
เหมือนเดิมเหมือนกันเหมือนกัน เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว internal medullary lamina external ด้านนอก โอเค ข้างหน้ามาแล้วหนึ่งกลุ่ม anterior group anterior thalamic nucleus เออตัว
อ่า
A อ่ะ คราวนี้พอเสร็จมาด้านในก่อน เพราะมันง่าย เพราะมันไม่ต้องแบ่งชั้นบนชั้นล่าง ด้านข้าง ด้านใน medial DM
Dorsomedial
dorsomedial โอเค สีเทาเนาะ
เบาหวาน
dorsomedial อ่ะ ถ้าเราแหวกดูมันลงมาถึงนี่อ่ะ เห็นปะ
ยัง
ยังไม่เห็นค่ะ
dorsomedial dorsomedial อ่ะ มันมาหมดเลยเห็นปะ
ยังก่อน
dorsomedial
CM อยู่ข้างใน
อ่ะ คราวนี้ตรงกลางก็คือ midline
มีการแบ่งให้ดูด้านใน
เป็น midline group
แมมอซาแมซา
Massa intermedia
เออเป็น midline หมดเลยอ่ะ
แมซา intermedia
midline group เออก็คือเป็นนิวเคลียส
เขียนยังไงเนอะ
แมสแมสแมสมวลอะแล้วก็
ของเขา เออ midline
A แล้วก็
อ๋อ
intermedia
MGI ใช่ใช่
โอเค
เดียแบบเอา T ออกเอา T
โอเค
โอเค
อ่ะ ต่อไป lateral แล้ว lateral เอาแบ่งเป็นบนกับล่าง อ่ะ บนกับล่าง บนกับล่าง upper tier กับ lower tier upper tier ก็เอาสีนี้ก่อน
LD
LD กับ LP L คือ lateral
Lateral dorsal
เออ ไอเนี้ยแต่ละที่อ่ะ
ไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือน เออ dorsolateral ก็ได้ เออเอออาจารย์งงมากเมื่อกี้ตอนที่ฟังอ่ะ
Latero dorsal
โอเค อ่ะนี่ได้สองอันแล้วเนาะ
ขนาดงงนะ
แต่อีข้างล่างนี่แหละ
หลายอัน
อันนี้
VA
VA
Ventral anterior
Ventral anterior
อ่ะ
VL
ventral lateral
Ventral lateral
lateral
VP ventroposterior
อ่ะไอเนี้ยเอาใหม่ อีสองอันเนี้ยมันเป็นอันเดียวกัน เราเรียกเป็น VP ก่อน
ไหนนะสองอัน
อันนี้ยังไม่เลเวลดีกว่า
<laughs>
อ่ะ ยังไม่เลเวลนะ
สีแดงอ่อนกับแดงเข้มเป็น VP
อีสีแดงเข้มกับแดงอ่อนเนี่ยมันเป็นกลุ่มเดียวกัน ก็คือ VP นี่ไง
อะไรเข้ม
VP
Ventro
VP แล้วมันดันแบ่งออกเป็นสองก้อน
posterior medial กับ lateral
VP ในกับ VP นอกโอเค
VP นอก
โอเค
VP ใน
ventro posterior medial
Ventro posterior medial
Ventro
medial
ventro
posterior
posterior lateral
lateral โอเคพอเรามาดูเขาก็เลยเขียนได้ละ
posterior คือ ventro
VP มี
ใช่
VPL ด้านนอก
lateral กับ medial medial ไม่ได้เขียน
VPN ด้านใน medial
แดงเข้มนะ
เขียนได้ละ
โอเค lower tier เรา lower tier upper tier เราไม่พูดละ
อ่า
เออ
แล้วก็
ทำไม
หนึ่งสองสามสามแบ่งเป็นใน
centromedi
สามหนึ่งสาม
กับนอก
ไม่นอก
สอง
เออ โอเค get นะหนึ่งสองสาม lower tier สามแบ่งเป็นในกับนอก โอเค เห็นไหมโทนสีเดียวกัน สีฟ้ากับสีน้ำเงิน โอเคนะ
มั่วชิบหาย
ตระกูล V ใช่ไหม
ต่อไปอะไรต่อ
ตระกูล V สามอัน
อ่ะข้างหลัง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  ข้างหลัง pulvinar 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 มันจะมีสองเม็ด
สองเม็ด
geniculate body medial กับ
อ่า
lateral มันก็จะแยกกัน อันนึง
medial auditory
auditory อันนึง visual จำเป็น AM ก็ได้ auditory ก็คือ medial เออคือ AM
อ๋อ
เออ โอเคนะ M AM
lateral ก็เป็น
lateral ก็
A ก็คือ
light แสง
เป็นเสียง
auditory M ก็คือ
ตามองเห็น
แสง
medial geniculate body โอเค ได้ละ หมดอาจารย์ก็บอกเดี๋ยวชี้
เออ
ลืมข้างใน ใน
centromedi
โอเค
centromedial เอ้ยเซน
centromedial
Centromedial
เออใช่
ใน internal เนี่ย
central
มันจะมีนิวเคลียสยัดอยู่อันหนึ่ง
median
ก็คืออันนี้
centromedial
centromedial
ค่ะ
Centromedian ปะ
มีไม่รู้
median ปะ median หรือ medial
รู้แต่ว่า
Centromedian
median เนี่ยนะ
CM
เออ นั่นแหละ
เก่งมากมิ้น
โอเค อ่ะ หมดยัง
อ่า
thalamic nuclei
CM ก็พอมั้ง
เออแล้วก็ย่อว่า CM
เออ
เขียนตอบว่า CM โดนหัก
reticular อยู่ข้างนอก มันเลยปิดไม่ได้
Reticular ก็คืออยู่ใน extra
ก็อีกกลุ่มหนึ่ง ใช่ใช่อยู่ข้างนอก อีกทีหนึ่ง
มันคือนิวเคลียสใน extramedullary อะไร
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างนอก
ไม่ X X reticular
อืม โอเค อยู่ใน extra ใช่
อยู่ใน extra ก็คือเหมือน CM แต่ว่าอยู่แค่คนละชั้น
ใช่ใช่อันนี้มันก็เลยมาเป็นก้อนอย่างนี้ไม่ได้อ่ะ มันอยู่ข้างนอกไง
ครับ
ขนาด external ยังไม่มีเลย เออ
โอเคค่ะ
โอเค อ่ะหมดยังนิวเคลียสหมดแล้ว ได้เปล่า
เดี๋ยวรอให้เฟิร์สทวนให้อีกรอบ
นี่ นี่ไง เม็ดเนี้ย เม็ดนี้ไง
intra คือแบ่งที่เส้นสีส้มใช่ปะ
ที่ CM น่ะ อ๋ออีอันนั้นเหรอ ไม่เขาไม่ค่อยเน้นเขาไม่ค่อยอะไร แต่เอา CM เอาแต่ CM
ส่วน CM มันคืออะไร C median centromedian Centromedian
โอเค
โอเค
อ่ะ
อันนี้เราจะผ่าปุ๊บเราจะเห็นอะไร
หรือเราจะดูใน
ใช้คำว่า มันย่อมาจาก extra intra
นี้ก่อนไหม
ได้ได้
โอเค
เอาเป็น
intramedullary nucleus ปะ
ตัดแนวไหนดี
ไม่มันเป็นแผ่นอะแต่ไม่รู้ว่า
อ๋อ
อ่ะ ตัด
lamina ขอบคุณครับ
Lamina
transverse section
Medullary lamina ตัว Y จะเป็น intra ส่วนด้านนอกจะเป็น
ใช่สุดๆอะ
extramedullary
อ่ะ
lamina
อันนี้เนาะปกติถ้านักเรียนดูอ่ะต้องดูรูปเล็กไปด้วยว่ามันตัดโดนตรงไหนเพราะถ้าไม่ดูรูปเล็กอ่ะบางทีจะงง
แล้วมึงตัดอะไรของมึงวะแป๊บนึง
ด้านหน้าอยู่นี่นะ ด้านหลังอยู่นี่เนาะปกติด้านหน้า frontal pole อ่ะมันจะแหลมนิดนึง ด้านหลังมันจะทุย
อ๋อ
โอเค อันนี้ occipital pole อ่ะ โอเค ถ้าเรามาอย่างเงี้ยยังไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ lateral ventricle lateral ventricle โอเค corpus callosum เริ่มมาเห็นไหมมันโดนฉลับมานิดนึง
พอปัด
rostrum ใช่ปะไปไหนละ rostrum genu body อ่ะมันตัดมาแนวนี้มันต้องโดน body มานิดนึงนี่ไง
ตัดมาบน body
body เขาก็เลยเลเวลมาได้ละ
หัวสั้น
อ่ะ
โห
อ่ะโอเค
หัวสั้น
caudate nucleus จะเริ่มมา เดี๋ยวหนูต้อง
ต้องทำยังไง
ถึงจะจำและเข้าใจ
มันอ่ะเอาไป อันนี้
โอ้ตึงมาก
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น
Limbic
C shape structure ทั้งหมดเลยอ่ะ เป็นเหมือนลูกน้ำอ่ะ แล้วหนูเอาผมเอา C shape เนี้ยมาซ้อนกันให้หมด
โอ้
อันนี้เราเรียนไปละ ventricle anterior body posterior inferior อันนี้อะไรนะ interventricular
Interventricular
เออเออเดียวกันอันเดียวกัน third ใช่ปะ aqueduct fourth อ่ะนี่ได้แล้ว1 C เมื่อกี้เราตัดตรงนี้ใช่ไหม ตัดปุ๊บเจอ lateral
อาจารย์คะ
น่าจะโดน
ซีนี้คือซีช่องหรือมันคือช่องหรือว่ามันคือเนื้อ
C shape เป็น C shape
เป็นช่องเหรอคะตรงนี้
มันเป็นเนื้อ
เนี่ย C shape structure
เป็นช่องอันนี้เป็นโพรงอันนี้เป็นโพรง
อันนี้เป็นโพรงอันนี้เป็นโพรง
อ๋อ
อันนี้เป็น structure
เอออันหนึ่งเป็น structure อ่ะ แล้วเมื่อกี้ เราตัดเจอตรงนี้ใช่ไหม เห็นนิวเคลียสนี้ปะ head of caudate นี่ไงมันโดน
เออ พอดีใช่ไหมคะ
head มันเริ่มมา เรายังไม่ยังอ่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ถึง
ยังใช่ไหม
amygdala
เออ head มันเริ่มมาไง
นี่คือ amygdala เหรอ
มันอยู่ด้านหน้าปะ
มันคงอะนะคะ
หนูต้องจินตนาการว่า E 4อันเนี้ย แต่ยังไม่เจอ fornix fornix เดี๋ยวอาจจะเจอ
มาต่อ กัน
body ของ fornix
ค่ะ
อันนี้พูดถึงบ้าง
มันยังไม่มา ยังไม่ถึง
fornix มันจะต่ำกว่า
เออ
มันซ้อนกันมันเป็น
พอ
เออ นี่ไงมันจะซ้อนกันแบบ
ซ้อนหมายถึงซ้อนไปไหนอะ
นี่ไงซ้อนอยู่ตรงกลางเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันอะไรซ้อนกันยังไง แต่เวลาเราแยกอะเราไม่ได้เรียงกันทีเดียวไง แต่เวลาเราตัดเนี้ยหนูต้องเห็นทุกอย่างในนี้ไง
มันคือแบบเอาทุกอันมาวางทับๆกันเหรอ
ทั้งหมดเนี่ยมันมาทับกัน C แต่ละ C อ่ะ มันก็เลยไอเนี้ยแยกมา
ตัว โครง structure C แต่ละตัวทับกัน
caudate กับ putamen เดี๋ยวเราเรียนไงหรือน่าจะเรียนพรุ่งนี้มั้ง
วันนี้คือเราจะเห็นเป็นโพรงแบบมันจะไม่ได้เห็นเป็นสี
เออ
structure แต่มันเป็นโพรง
ใช่ มันไม่เห็นมันเห็นแค่นี้แต่เนี้ยเราตัดจากข้างบนลงมา
ใช่
เนาะอันนี้ได้แค่นี้
แบบหมายถึงในนี้ไม่มีสีที่เป็น
ตัดแนวเนี้ย
ventricle
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ventricle นะ นี่ไง foramen of Monro อยู่นี่
เชื่อมสอง
สีดำ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ อันนี้เริ่มมาละ genu จำได้ปะ splenium genu อยู่นี่ splenium อยู่นี่ อาจารย์ตัดแนวนี้ เริ่มมาแล้ว อันนี้ง่าย เพราะผมจำได้ lateral ventricle body body อยู่นี่เห็นปะ
ชอบมันง่ายเพราะเราจำได้ จริง
choroid plexus เริ่มมา อ่ะ head of caudate เริ่มใหญ่ขึ้น internal capsule เริ่มมาแล้ว มันจะเป็น anterior limb ใช่ไหม genu แล้วก็เป็น posterior limb
ค่ะ
อ่ะ นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว
โอ
internal capsule ขาหน้า
้
anterior limb
นี่นอกแคปซูลขาหลัง
โอเค
ทีเรีย
ไอเนี้ย caudate มันโดนมาใช่ไหม
Posterior
caudate อยู่ไหน
caudate ด้านบน
นี่ หัวมันอยู่นี่ใช่ไหม แล้วพอดีเขาตัดลงมา
เราจะติด caudate ด้วย
มันก็เจอหัวกับเจอหางมาหน่อยเดียว หางนิดเดียว เพราะมันโดนหางมาด้วย เพราะเราตัดแนวนี้ไง
ครับ
อันนั้นคืออะไรครับอาจารย์
อ๋อ
Caudate
caudate เรายังไม่ได้เจอยังไม่ได้เรียน
มันคือก้อน caudate
หางกระติ้นหนึ่ง
ใช่ มันเป็นเหมือนลูกน้ำอ่ะ หัวมันอยู่นี่
หัว
มันโค้งแนวนี้ใช่ปะ มันก็เลยเจอนี่กับเจอนี่